รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันที่ 1 เมษายน 2564 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีที่ห้องประชุม 2 อาคารกองวิจัยและพัฒนาข้าว มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นายสุขุมวงศ์ประสิทธิ์ ผู้ช่วยพระท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธ อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 22 ในฐานะหัวหน้าคณะสนองปณิธาน 4 ประการ รักษาการหัวหน้ากลุ่มรักเมืองไทยแห่งสุวรรณภูมิ และที่ปรึกษากิตติมศักดิ์บริษัทพรหมชีวาจำกัด พร้อมด้วยคุณเตือนใจขันติอยู่ ประธานกรรมการบริษัทพรหมชีวาจำกัด นายทวริศพรพันธริศผู้อำนวยการสำนักงานสมาคมสถาบันชาวนาไทย และอุปนายกสมาคม นายประสิทธิ์บุญเฉย กรรมการสมาคม ร่วมแถลงข่าวการเตรียมเปิดโครงการหุงข้าวชิมเพื่อการส่งออกในวันที่ 8 เมษายนที่จะถึงนี้ นายสุขุมวงศ์ประสิทธิ์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์บริษัทพรหมชีวาจำกัดได้กล่าวว่า โครงการหุงข้าวชิมเพื่อการส่งออกนั้น เป็นหนึ่งในโครงการของบริษัทพรหมชีวาจำกัด เป็นโครงการที่จะช่วยสนับสนุนหน่วยงานทั้งภาครัฐบาล อาทิกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมการส่งออก กรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์ ซึ่งในวันที่ 8 เมษายน 2564 จะเป็นวันจัดงานกิจกรรมโครงการดังกล่าว ทางบริษัทพรหมชีวาจำกัด จะนำข้าว 3 แบบได้แก่ 1. ข้าวหอมมะลิ 2. ข้าวโอสถ และ 3. ข้าวออร์แกนิก ซึ่งแบบแรกข้าวหอมมะลิ ทางบริษัทพรหมชีวาจำกัด ได้ดำเนินการพัฒนาสายพันธุ์ข้าว จนได้พันธุ์ข้าวหอมมะลิที่มีเอกลักษณ์ภายใต้แบรนด์ข้าวหอมมะลิเตือนใจไทย ซึ่งข้าวหอมมะลินั้นเป็นข้าวที่จัดอยู่เกณฑ์มาตรฐานคุณภาพสากล ข้าวหอมมะลิเตือนใจไทย จะเป็นข้าวหอมที่ส่งออกเพื่อทำการตลาดแข่งขันกับข้าวหอมมะลิและแบรนด์อื่นๆ ในต่างประเทศ โดยจะเริ่มต้นการตีตลาดที่เวียดนาม เมียนมา ลาว กัมพูชา อินเดีย และอีกหลายประเทศที่ปลูกข้าวหรือบริโภคข้าวหอมมะลิเป็นหลัก นโยบายข้างต้นนั้นคือ บริษัทพรหมชีวาจำกัด ได้มีความตั้งใจจะผลักดันสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐบาล และสมาคมสถาบันชาวนาไทย ให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ตนเองเชื่อว่าไม่เกิน 5 ปี สมดุลคุณภาพชีวิตของชาวนาไทยจะกลับมาดีขึ้นอย่างแน่นอน และประเทศไทยเราจะเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าครัวโลกในอนาคต ซึ่งเราจะส่งข้าวสายพันธุ์เตือนใจไทยไปอยู่ทุกมุมโลก เพื่อยกระดับข้าวไทยและชาวนาไทย ที่ตรงตามปณิธานของพระท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 22 ของประเทศไทย อันได้แก่ 1. แก้ไขปัญหาความยากจน ความเดือดร้อนของประชาชนทุกมิติรอบด้าน 2. ยกพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาเอกของโลก 8,000 ปี และให้ทุกศาสนาอยู่ร่วมกันอย่างสันติ 3. ถวายความจงรักภักดีพระบรมราชกีวงศ์ 4. พัฒนาคนไทยให้มีอายุไข 120-160 ปี ด้วยสมุนไพรโอสถธรรม เพื่อดำเนินกิจกรรมพัฒนาบ้านเมืองสู่ความมีสันติสุขมั่นคงยั่งยืน โดยจะพัฒนาทั้ง 4 ภาคไปพร้อมๆกันตั้งแต่ล้านนาหรือภาคเหนือศรีโคตบูรณ์หรือภาคอีสาน อโยธยาหรือภาคกลาง และลังกาสุกะหรือภาคใต้ ด้วยยึดหลักสำคัญที่ว่าเพราะประชาชนคือหัวใจ ไปฟังเสียงบางช่วงของนายสุขุมวงศ์ประสิทธิ์
ซึ่งเป็นโครงการที่จะช่วยสนับสนุนหน่วยงาน ของภาครัฐบาล หน่วยงานทางราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมการข้าว กระทรวงพาณิชย์ กรมการค้าภายในหรือกรมการส่งออก ซึ่งทางกระผมก็มาทำหน้าที่ในฐานะของหนึ่งก็คือผู้ช่วยของพระท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 22 ในภารกิจสร้างสันติสุขความมั่นคงและยั่งยืนแก่พี่น้องคนไทยแก่บ้านเมือง ประการที่2ก็คือมาทำหน้าที่ในฐานะประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของบริษัทพรหมชีวาที่จะผลักดันโครงการหุงข้าวชิมเพื่อส่งออก ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2564 ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งทางบริษัทพรหมชีวาก็จะได้นำข้าวชนิดต่างๆนะครับ ข้าวก็แบ่งเป็น3ประเภทหนึ่งก็คือเป็นข้าวหอมมะลินะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะพัฒนาข้าวหอมมะลิให้มีข้าวอีกแบรนด์หนึ่งชื่อว่าข้าวหอมเตือนใจไทย เพื่อออกไปแข่งกับเวียดนามนะครับ ส่วนข้าวหอมมะลินั้นก็จะถูกยกขึ้นไปเป็นข้าวคลาสสิก เป็นข้าวมาตรฐาน เป็นข้าวคุณภาพ ยังคงราคาไว้นะครับ ส่วนข้าวหอมเตือนใจไทยนั้นก็จะเป็นข้าวซึ่งจะนำไปสู่การแข่งขันกับข้าวหอมอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามพม่า ลาว หรือกัมพูชาตลอดจนอินเดีย หลายประเทศที่ปลูกข้าว เราก็จะเอาข้าวหอมเตือนใจไทยเข้าไปแข่งเข้าไปสู้นะครับ ดังนั้นเราจึงคิดการตลาดแบบนี้นะครับ เพื่อสร้างสินค้าอีกแบรนด์หนึ่งเอาไปแข่ง ส่วนสินค้าที่ดีของเราแล้วเราจะยกระดับขึ้น ให้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพและคงราคาไว้ พี่น้องชาวนาที่ปลูกข้าวหอมมะลิก็จะได้มีความมั่นใจมั่นคงและก็ยั่งยืนนะครับ ในการที่จะขายข้าวหอมมะลิส่งออกยังต่างประเทศ นั่นคือแบรนด์ที่1ก็คือข้าวหอมที่รับประทานทั่วไป ประเภทที่2ก็คือข้าวที่เป็นโอสถ ข้าวที่เป็นยา เราก็จะส่งเสริมโดยต้องมีงานวิจัยรับรองจากมหาลัยจากวงการแพทย์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะส่งข้าวเป็นโอสถหรือข้าวเป็นยาส่งออกไปยังประเทศอื่นๆ รวมถึงเราจะบริโภคในประเทศด้วย ประเภทที่3ก็คือข้าวที่เป็นออร์แกนิก เป็นข้าวปลอดภัย เป็นข้าวปลอดสารพิษ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ เราก็จะมาสนับสนุนหน่วยงานของราชการดังที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้การพัฒนาวงการข้าวจะได้ดีขึ้น เมื่อการพัฒนาวงการข้าวดีขึ้นทำให้วิถีชีวิตของชาวนานั้นดีขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ในเมื่อข้าวมีราคาสูงสามารถส่งออกได้ พี่น้องชาวนาก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถที่จะมีเงินใช้จ่ายใช้หนี้ใช้สิน แล้วก็ตั้งหลักตั้งฐานนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาปฏิบัติให้ประจักษ์เป็นจริง นี่คือสิ่งที่บริษัทพรหมชีวาจะมาร่วมในการผลักดันนะครับ หน่วยราชการและ สมาคมสถาบันชาวนาไทยให้มีความเข้มแข็งนะครับที่จะร่วมมือกันเชื่อว่าไม่เกิน5ปีนะครับความเข้มแข็งยั่งยืนของพี่น้องชาวนาจะกลับมาประเทศเราจะเป็นประเทศซึ่งเป็นครัวของโลกอย่างแท้จริงนะครับในวันที่ 8 เมษายนซึ่งได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองตลอดจนคณะกรรมการของสมาคมสถาบันชาวนาไทยผลักดันนะครับกับบริษัทพรหมชีวาที่จะยกระดับพี่น้องชาวนาให้เป็น smart farmer อย่างแท้จริงครับก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ
ด้านคุณเตือนใจขันติอยู่ประธานกรรมการบริษัทพรหมชีวาจำกัดกล่าวเสริมว่าตนเองรู้สึกภูมิใจที่ได้รับเกียรติมามีส่วนร่วมกับหน่วยงานต่างๆของทางภาครัฐและสมาคมสถาบันชาวนาไทยซึ่งตนเองและบริษัทพรหมชีวาจำกัดจะช่วยผลักดันเกษตรกรชาวนาไทยเพื่อให้มีคุณภาพข้าวของไทยที่ดีขึ้นแม้ว่าข้าวไทยแต่เดิมนั้นในสายพันธุ์ต่างๆเป็นของดีอยู่แล้วแต่เราจะผลักดันพัฒนาให้ชาวนาไทยได้มีข้าวที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปและจะผลักดันส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์เกษตรออร์แกนิกปลอดสารพิษนอกจากนี้ทางบริษัทพรหมชีวาจะช่วยเป็นตัวกลางในการทำตลาดช่วยขายข้าวสมุนไพรสินค้าจากเกษตรกรสิ่งของหัตถกรรมภายใต้โครงการแพลตฟอร์มตลาดนัดออนไลน์เตือนใจไทย
ก็ ดีใจแล้วก็ภูมิใจ อย่างยิ่งที่ได้เข้ามาร่วมมือกับสถาบันชาวนาไทยนะคะทุกๆหน่วยงานด้วยแล้วก็ บริษัทพรหมชีวาจะช่วยผลักดันเกษตรกรหรือว่าชาวนาไทย ให้มีคุณภาพข้าวของไทยที่มันดีอยู่แล้วอะค่ะ ให้มันดียิ่งๆขึ้นไปแล้วก็ช่วยเป็นการตลาด หรือว่าหาทางในการขายข้าวขายสมุนไพรขายสินค้าของคนไทยที่ทำ ด้วยคนไทยจริงๆนะคะแล้วก็ปลูกข้าวแล้ว เรื่องเกษตรอินทรีย์เราก็จะผลักดันนะคะเรื่องส่วน นวัตกรรมต่างๆเราก็จะผลักดันส่วนเรื่องการตลาดเราก็จะผลักดันก็ มีความภูมิใจมากๆในวันนี้ที่ ทุกท่านให้ความเมตตากับบริษัทพรหมชีวาได้เข้ามาร่วมงานตรงนี้แล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็จะเป็นเพื่อนของชาวนาเพื่อนจริงๆนะคะที่ให้บริษัทพรหมชีวาเข้ามาวันนี้ก็คืออยากจะให้อาแขนรับพรหมชีวาเหมือนกับเราเป็นเพื่อนทุกๆพื้นที่เลยนะคะก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
นายทวริศ พรพันธฤทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานสมาคมสถาบันชาวนาไทยและอุปนายกสมาคมกล่าวขอบคุณคุณสุขุมวงศ์ประสิทธิ์และคุณเตือนใจขันติอยู่สองผู้บริหารบริษัทพรหมชีวาจำกัดที่มีวัตถุประสงค์อันดีงามที่จะเข้ามามีบทบาทร่วมกันพลิกหน้าประวัติศาสตร์วงการข้าวไทยและเกษตรกรรมให้เกิดมาตรฐานคุณภาพผลผลิตตลอดจนชีวิตชาวนาชาวไร่ชาวสวนชาวประมงของไทยได้ยกระดับเป็นมาตรฐานสู่สากล